นี่เลย Honda Brio 1.2 ตัว V ปี 18ด้วยนะคันนี้ นี่ อันนี้ minor change minor change สีดำ2ตัว อันนี้โลโก้ตัว H นี่นั่นกบเหรอ มันกบมากเลยนะ ปาก ตา ตา นั่นคือกบใช่ไหม แต่เสียดายนะครับคันนี้เขาไม่มีขายแล้วป้ายแดงเขาไม่ผลิตแล้ว จะได้ถ้าอยากได้มาซื้อกับผม อันนี้เลยนะครับ ยางเป็นยางใหม่สี่เส้น ขอบ 15แม็กใหม่ยางใหม่ อันนี้ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ดูข้างในต่อเลย นี่เลยนะคะเบาะเป็นเบาะผ้า นี่กระจกเป็นกระจกไฟฟ้า เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลวิ่ง 60,000 กิโลเป็นไปได้ยังไง 60,000 กิโลแต่ปี18เฮ้ย ใช่เหรอ นี่เบาะนุ่มๆนะครับนี่นุ่มๆมีผมหลับสบายแน่นอน อันนี้ไฟโดนัท ไฟโดนัทสปอยเลอร์กับไฟถอย อันนี้เลย นี่คือปัดน้ำฝนข้างหลัง ถ้าแบบถ้าไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ไม่มีนะครับ อันนี้เลย ตรงนี้ เส้นไล่หมอกเอ้ยเส้นไล่ฟ้านี่ก็ง่ายเลยชื่อ อันนี้สีขาวตัดกับฟิล์มสีดำอย่างแจ่มมาคันนี้ คันนี้ขาย 329,000 บาท ผ่อนเดือนละ 5,000 บาท มีโปรโมชั่นช่วยผ่อน1 ปีเต็ม แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ